หมอบอกว่าเป็นแพนิคแล้วก็เป็นซึมเศร้าด้วยค่ะ มันมาพร้อมกันได้ไหมโค้ชนะฮะก็คนที่เป็นแพนิคนะครับจะเป็นก่อนแล้วค่อยเป็นซึมเศร้าก็ได้หรือคนที่เป็นซึมเศร้าเป็นก่อนแล้วจะเป็นแพนิคก็ได้นะครับยกตัวอย่างคนไข้แล้วกันนะครับคือสรุปมันเกิดคู่กันได้นะ คนไข้บางคนนะฮะบางคนเป็นอาการแพนิคนำมาก่อนนะครับเช่นอยู่ดีเป็นแพนิคเนาะก็จะมีอาการทางกายมาเยอะๆนะครับแล้วก็จะมีความกลัว ว่าจะเสียชีวิตนะครับกลัวว่าการจะเป็นซ้ำอยู่ตลอดนะครับพฤติกรรมที่เราทำก็คือเราจะไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวไม่กล้าออกไปทำงานคนเดียวบางคนก็ลาออกจากงานเลยเพราะว่าไปแล้วมันกลัวมากๆนะครับแล้วเราก็ต้องพึ่งคนอื่นมากขึ้นนะครับคนไข้บางคนที่เป็นคนขี้เกรงใจแล้วก็ไม่อยากพึ่งคนอื่นนะครับก็จะเกิดความรู้สึกว่ามันโทษตัวเองรู้สึกว่าเราไร้ค่าจังเลยเราควรจะต้องไปทำงานสิเราควรจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ทำไมเราทำไม่ได้นะครับก็จะเกิดอาการของซึมเศร้าตามมามีเบื่อเศร้าท้อกินไม่ได้นอนไม่หลับสมาธิแย่ลงพูดหรือทำอะไรช้าลงนะครับ เป็นเยอะๆเนี่ยบางทีเริ่มมีความคิดไม่อยากอยู่เกิดขึ้นได้เพราะว่ามันทรมานกับอาการที่เป็นมากแล้วก็หาทางออกไม่ได้เพราะว่าโรคแพนิคฉันก็เป็น แล้วฉันจะทำยังไงฉันก็ออกจากโรคแพนิคไม่ได้และซึมเศร้าดันเป็นอีกนะครับมันยิ่ง เสริมแรงกันทำให้คุณมีความคิดไม่อยากอยู่ที่เพิ่มมากขึ้นเพราะมันทรมานที่จะอยู่ นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง pattern นะครับของคนไข้ที่เป็นโรคแพนิคนำมาก่อนแล้วค่อยมีอาการซึมเศร้าตามมานะครับสรุปว่ามันเกิดคู่กันได้อยู่แล้วนะครับ ในแง่การรักษาเนี่ยรักษาจะต่างกันนิดนึงนะฮะยาอาจจะเป็นยาต้านเศร้าเหมือนกัน แต่ว่าการรักษาแพนิคก็จะมีการฝึกหายใจการทำความเข้าใจเรื่องวงจรของโรคแพนิคถูกไหมฮะการบำบัดบางอย่างนะครับซึมเศร้าก็มีการบำบัดอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะครับเน้นการบำบัดความคิดและพฤติกรรมเน้นจัดการความคิดโทษตัวเองอะไรประมาณนี้ส่วน การรักษาที่เป็นทั่วไปเช่นออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอจัดการความเครียดนี่ก็รักษาได้เกือบทุกโรค นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะลองถามได้ในคอมเมนต์นะครับ อ้อแล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคไม่เป็นโรคก็ต้องลองพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินนะครับ